ตลอดระยะเวลา สี่สิบเอ็ด ปี วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ได้มุ่งมั่นพัฒนาการจัดการศึกษา ได้ผลิตและพัฒนากำลังคน ที่มีความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ เพื่อตอบสนองการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ผสานความร่วมมือกับองค์กรเครือข่าย พัฒนาองค์ความรู้ให้กับนักเรียน นักศึกษา สร้างเครือข่ายความร่วมมือการจัดการศึกษา กับองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมการจัดการศึกษา โดยมีองค์กรที่ร่วมมือในประเทศและต่างประเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์กร จากความมุ่งมั่นและทุ่มเทการจัดการศึกษาของวิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน เสริมสร้างให้ผู้เรียนมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีทักษะวิชาชีพ เป็นผู้นำ มีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน และเป็นคนดีของสังคม ตามนโยบายยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษา สู่ความเป็นเลิศ Excellence Center สาขาช่างอากาศยาน วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดิน และได้รับการรับรองมาตรฐานการเรียนการสอนในหลักสูตร Aircraft Maintenance License Aeroplanes Turbine อันดับที่ สี่ ของประเทศไทย และได้มีพิธีประกาศความสำเร็จในการจัดการศึกษา อาชีวศึกษาพันธุ์ใหม่ New S Curve สาขาช่างอากาศยาน พิธีมอบป้ายที่ได้รับรองจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้เป็นสถาบันฝึกอบรมนายช่างภาคพื้นดิน จากดร.อรรถพล สังขวาสี ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จนถึงวันนี้ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ยังคงมุ่งมั่น ผลิตและพัฒนากำลังคนที่มีความเป็นเลิศทางวิชาชีพ ด้วยนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ เป็นสถาบันแห่งการสร้างภูมิปัญญาด้านวิชาชีพที่หลากหลาย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีเป้าหมายชีวิต คิดสร้างสรรค์ มีจิตสาธารณะ จบแล้วมีงานทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์